DailySecret สวัสดีครับ ในโลกปัจจุบันที่สังคมดำเนินไปอย่างเร่งรีบ และในทุกๆชั่วโมงคือชั่วโมงเร่งด่วนที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และมีความต้องการทางด้านวัตถุที่นับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราจะควบคุมแล้วก็จัดการกับตัวเองยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ปัจจัยรอบด้านเหล่านี้ทำให้บางทีเราเองก็ละเลยที่จะดูแลตนเองและก็คนรอบข้างไปบางขณะใช่ไหมครับ โดยมากแล้วเรามักจะให้ความสำคัญกับภาระหน้าที่ภายนอกและก็ความต้องการของผู้อื่น โดยเหลือเวลาหรือว่าพลังงานเพียงเล็กน้อยสำหรับตัวเราเอง ดังนั้นเมื่อเราต้องเร่งรีบแล้วก็แข่งขัน เราก็ไม่เหลือช่วงเวลาในการบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง จึงเป็นเหตุผลเดียวที่ว่าการใส่ใจและการดูแลตนเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพแล้วก็สมดุลชีวิตและก็สร้างความสมดุลภายในหรือว่าการบริหารอารมณ์ของเรานั่นเอง วันนี้เราจะมาสำรวจความต้องการแล้วก็การใส่ใจและการดูแลตัวเองพร้อมให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันกันครับเรามาดูกันครับว่าด้วยการใส่ใจแล้วก็การดูแลตนเองบำรุงกายบำรุงใจความรู้สึกสู่การพัฒนาตนเองที่เราต้องทำกันมันมีอะไรบ้างครับ ผมใช้คำว่าให้เข้าใจและเห็นอกเห็นใจตัวเองนะครับแล้วทำไมเราต้องถึงกับเข้าใจหรือว่าเห็นอกเห็นใจตนเอง ความเห็นอกเห็นใจตนเองมันก็คือการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเอาใจใส่และความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแห่งการต่อสู้หรือความล้มเหลวหรือในเวลาที่เรากำลังทำสิ่งยากๆในชีวิตหรือเจอเรื่องร้ายๆเพราะการยอมรับความเจ็บปวดเป็นความทุกข์อย่างยิ่งถ้าช่วงเวลานั้นลองคิดว่าความล้มเหลวที่เกิดกับคนที่เราใส่ใจเราจะให้กำลังใจหรือว่าแสดงความเห็นอกเห็นใจยังไงแล้วก็ให้มองมุมกลับจากถ้าเราเจอกับคนอื่นเราจะให้กำลังใจเขายังไงเรากลับมามองที่ตัวของเราเองว่าเคสนี้มันเกิดกับเราเองแล้วเราจะให้กำลังใจเราเองยังไงกันล่ะและลองใส่ใจตัวเองเช่นเดียวกันกับที่ให้กำลังใจคนอื่นเพราะความเห็นอกเห็นใจแบบเดียวกันนี่เองแหละครับจะมอบให้เพื่อนรักมอบให้คนที่รักมอบให้คนใกล้ตัวมันก็คือความรู้สึกดีทั้งสิ้นฉะนั้นถ้าเราหันกลับมาแล้วก็มองตัวเองมอบให้กับตัวเราเองมันจะยิ่งทำให้เรามีพลังที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าและเมื่อนำมันมาใช้กับตนเองเห็นใจตนเองให้มากมันจะทำให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองแล้วก็สร้างความรู้สึกที่ดีในทางอารมณ์และความยืดหยุ่นพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาและก็ท้าทายกับอุปสรรคต่างๆนั่นเองนะครับในการดูแลตัวเองใส่ใจอารมณ์ตนเองที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นะครับมันก็คือการใส่ใจตนเองบำรุงดูแลร่างกายแล้วก็อารมณ์ตัวเองนั่นเองอะไรคือประโยชน์แล้วก็ผลที่จะตามมาในการทำสิ่งเล็กๆสิ่งนี้กันครับแล้วมาดูกันประโยชน์ข้อที่1เลยที่เรามองเห็นก็คือการลดการวิจารณ์ตนเองนั่นก็คือความเห็นอกเห็นใจตนเองช่วยให้เราปล่อยวางการตัดสินใจ ปล่อยวางการตัดสินตนเองที่รุนแรงและยอมรับความผิดพลาดพร้อมกับให้อภัยตนเองช่วยให้เราตระหนักว่าเราก็เป็นมนุษย์แล้วก็การทำผิดมันก็คือส่วนหนึ่งมันก็คือธรรมชาติของชีวิตนั่นเองฉะนั้นเราก็จะเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแล้วข้อที่2ความยืดหยุ่นซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าการฝึกความยืดหยุ่นในตัวเองจะช่วยให้เรารับมือกับอุปสรรคต่างๆนานาได้แล้วก็เมื่อเราก้าวข้ามอุปสรรคได้แล้วนั่นหมายถึงว่ามันจะทำให้เราจิตใจผ่องใสอารมณ์สงบนิ่งแล้วก็เย็นลงนั่นเองเพราะเมื่อเผชิญกับความท้าทายหรือว่าอุปสรรคในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดมองลึกๆเข้าไปภายในในใจของเราเองความเห็นอกเห็นใจตัวเองนี่แหละที่จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความกล้าหาญที่จะย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่และก้าวเดินอย่างมั่นใจทั้งยังช่วยให้เราจัดการกับปัญหาด้วยความเข้าใจและมีพื้นที่เปิดกว้างสำหรับการบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอีกด้วยไปลองดูนะครับและข้อ3ครับมันทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นซึ่งตรงนี้มีผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าความเห็นอกเห็นใจตนเองมีความเชื่อมโยงกับระดับความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความเครียดที่ลดลงดังนั้นโดยการปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจตัวเองนี่แหละเราจะสามารถส่งเสริมบทบาทในการสนทนาภายในหรือว่าการให้กำลังใจตนเองที่เป็นเชิงบวกแล้วก็บำรุงหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจพร้อมที่จะส่งเสริมความเป็นอยู่ให้สภาพจิตใจของเราดีขึ้นนั่นเองแล้วการฝึกความเห็นอกเห็นใจตัวเองเนี่ยมันจะต้องทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเป็นข้อๆครับเขาบอกว่าข้อที่1เนี่ยให้ฝึกสติสัมปชัญญะก่อนเลยเริ่มต้นด้วยการพัฒนาการรับรู้บทสนทนาภายในหรือว่าการคุยกับตนเองให้เปลี่ยนจากความคิดที่วิจารณ์ตัวเองตัดสินว่ามันผิดหรือมันถูกและแทนที่ด้วยความคิดในการให้กำลังใจเหมือนที่เราปฏิบัติต่อคนที่รักต่อเพื่อนที่รักต่อพ่อแม่ของเรานั่นเองและข้อที่2ให้ยอมรับความไม่สมบูรณ์ให้ได้จำเอาไว้เลยนะครับว่ามันไม่มีความสมบูรณ์แบบหรือว่าเขาบอกว่าความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีจริงทุกๆอย่างย่อมมีข้อบกพร่องแล้วก็การผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆวันด้วยดังนั้นการยอมรับการเห็นใจตัวเองยอมรับว่ามันไม่สมบูรณ์แบบจึงเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่จะทำให้เรามีเอกลักษณ์แล้วก็มีคุณค่าพร้อมที่จะเข้าใจสถานการณ์ได้มากขึ้นนั่นเองข้อที่3ครับเราเองก็ควรที่จะออกไปร่วมในกิจกรรมต่างๆที่เป็นบริบทรอบตัวเราการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางสังคมจิตอาสาซึ่งรวมถึงการฝึกสติการทำสมาธิการไปวัดไปวาหรือว่าทำงานอดิเรกที่ชอบนี่เองมันคือการผ่อนคลายแล้วก็การทบทวนตัวเองทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นนั่นเองและข้อที่4ครับที่เราต้องฝึกก็คือให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองไม่ว่าจะทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจด้วยด้วยการจัดสรรดูแลเวลาในการทำกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันเราควรจะทำงานเดิน เป็นงานประจำเท่าไหร่ แล้วก็หันมาใส่ใจตัวเองในกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือว่าวางเป็นสเกดูในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือนสำหรับกิจกรรมที่เรากำหนดไว้อย่างสม่ำเสมอ และข้อ 5 ครับ ให้ใส่ใจสุขภาพตนเองด้วยนะครับ ด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำ และดูแลสุขภาพอื่นๆของเรานั่นเอง ข้อ 6 ครับ ใส่ใจอารมณ์ ให้ความสนใจกับอารมณ์ และวิธีที่ดีในการประมวลผล การแสดงออก หาเวลาคุยกับคนที่รัก หรือว่าคุยกับเพื่อนที่เราไว้ใจ หาเวลาผ่อนคลายในบางมุม ในบางโอกาสเป็นต้นนะครับ ข้อ 7 ครับ สร้างสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งโดยการที่เรามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกิดการกระตุ้นความคิด หรือว่าในกิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลาย หรือว่าการดูแลส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี อาจจะรวมไปถึงการอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือว่าดูหนังสักเรื่อง หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือไม่ก็ฟังพอดแคสต์นะครับ อาจจะเป็นลักษณะการนอนฟังในเวลาช่วงเวลาที่ผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับ นอนฟังไปแล้วก็อาจจะฟังไปหลับไป ก็ไม่เป็นผลเสียเพียงแต่ว่านั่นคือการผ่อนคลายในลักษณะหนึ่งนั่นเองครับ นั่นคือทิปเล็กๆในการปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจตนเอง แล้วก็สร้างสุขภาพจิตที่ดี พร้อมที่จะดูแลหัวจิตหัวใจตนเอง สร้างความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกาย แล้วก็ทางอารมณ์ ซึ่งการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเอาใจใส่ และก็ความเข้าใจจะสามารถสร้างความยืดหยุ่นทำให้เรามีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆ พร้อมที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งการพัฒนาตนเองครับ จนถึงวินาทีนี้ทุกท่านอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของท่าน บอกเล่าเรื่องราวของท่านให้เราฟังผ่านคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe ให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะครับ